สวัสดีค่ะชาวลัคนาราศีมังกร ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง S.Sisters นะคะ เป็นช่องของการอ่านดาวตามหลักโหราศาสตร์ไทย การพยากรณ์เราจะเน้นลัคนาเป็นหลักค่ะ แต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาหรือว่าเวลาเกิดที่ชัดเจน คุณลองฟังเทียบดูจากราศีก่อนก็ได้นะคะ ราศีคือผู้ที่เกิด สิบห้า มกราคมถึง สิบสอง กุมภาพันธ์โดยประมาณ ซึ่งคลิปนี้นะคะ เราจะเน้นที่ดาวศุกร์เป็นหลักค่ะเพื่อไม่ให้พวกคุณเสียโอกาสกันนะคะ สิ่งที่ต้องรับมือกับดาวดวงอื่นๆ ก็ยังคงต้องรับมือค่ะในสิ่งที่จำเป็น ดีส่วนดี เสียส่วนเสีย มาดูกันนะคะว่ามีเรื่องดีๆอะไรที่ทำให้คุณสามารถตักตวงจากความเป็นเกษตรนี้ได้บ้าง และที่สำคัญนะคะ เป็นการกุมร่วมกันกับมฤตยู ถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญค่ะ เป็นเหมือนกับผู้ที่จะเข้ามาพลิกบทบาทหรือว่าแต่งแต้มความแปลกใหม่ให้กับดาวศุกร์เลยก็ได้ จากที่ให้ความหมายทั่วไปนะคะ ดาวศุกร์จะเด่นๆหลักๆอยู่สองเรื่องค่ะ เกี่ยวกับความรักความสัมพันธ์ ก็อาจจะกลายเป็นความสัมพันธ์ที่มีมุมมองที่เปลี่ยนไป เรื่องของความมีเสน่ห์นะคะ ก็จะเน้นเสน่ห์เฉพาะตัวมากขึ้นค่ะ ไม่จำเป็นว่าคุณจะต้องเหมือนใคร เหมือนกับว่าอยู่ดีๆนะคะ ก็ทำให้คุณรู้สึกเบื่อหน่ายความจำเจ การใช้ชีวิตรูปแบบเดิมๆ มีไอเดียใหม่ๆนะคะ ในการดูแลตัวเองก็ได้ หรือว่าเรื่องของการเงินนะคะ แหล่งรายได้วิธีการใช้จ่ายก็อาจจะมีวิธีคิดที่เปลี่ยนไป มฤตยูนะคะ จะนำมาซึ่งสิ่งที่ไม่คาดคิดเกิดขึ้นได้หลายอย่างแบบฉับพลันค่ะ ทั้งในด้านที่เป็นบวกและลบ สิ่งที่จะเกิดขึ้นบางอย่างนะคะ มันย่อมไม่ได้อยู่ในแผนของคุณแน่นอน ฉะนั้นเรื่องของโอกาสที่จะเข้ามานะคะ ไม่ว่าจะรูปแบบไหน จำเป็นที่คุณยังต้องมีสติด้วยเช่นกัน ไม่ว่าตอนนี้นะคะ คุณกำลังรับมืออยู่กับเรื่องอะไรขอให้ทราบค่ะ ว่าแสงสว่างที่ปลายอุโมงค์นะคะ ยังมีสำหรับช่วงเวลานี้ คลิปนี้ทำมาเพื่อไม่ให้คุณเสียโอกาสโดยเฉพาะ และก่อนที่จะไปฟังการพยากรณ์นะคะ เราขอประชาสัมพันธ์สั้นๆสักนิดหนึ่งค่ะ S.Sister นะคะ เปิดสอนโหราศาสตร์ไทยเบื้องต้นค่ะ เป็นหลักสูตร หก เดือนนะคะ รอบเช้าวันอาทิตย์อยู่ระหว่างการเรียนค่ะ ที่กำลังเปิดรับอยู่นี้เป็นรอบบ่ายนะคะ เราจะเรียนกันทุกวันเสาร์เวลาตามที่เห็นอยู่นี้เลยค่ะเป็นการเรียนออนไลน์นะคะ ผ่านระบบ Google Meet อยู่ที่ไหนคุณก็สามารถเรียนได้ ท่านใดสนใจนะคะ คอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปนี้ค่ะ และเดี๋ยวจะส่งช่องทางการติดต่อให้นะคะ เพื่อรับข้อมูลเพิ่มเติม ฝากประชาสัมพันธ์ไว้เท่านี้ค่ะ ลัคนาราศีมังกร เมื่อดาวศุกร์นะคะ เปลี่ยนบทบาทแล้วก็เป็นเกษตรกุมร่วมกับมฤตยู ถือว่าเป็นดาวคู่เด่นในเดือนกรกฎาคมนี้ค่ะ ดาวศุกร์เป็นตัวแทนของอาชีพการงานเป็นช่วงที่การงานอาชีพของคุณจะมีความโดดเด่นมากขึ้นนะคะ และอีกครั้งหนึ่งก็จะไปโดดเด่นในช่วงปลายปีเลยค่ะ ตอนที่ดาวศุกร์นะคะ เป็นเกษตรอีกครั้งในภพกัมมะ แต่ทั้งนี้นะคะ ต้องมาจากความสามารถเฉพาะตัวค่ะ เป็นสิ่งที่คุณทำได้ด้วยตัวคุณเอง จะไม่เกี่ยวกับปัจจัยภายนอกนะคะ เกณฑ์นี้จะเกิดขึ้นได้นะคะจำเป็นที่คุณจะต้องมีวิธีการทำงานที่แตกต่างไปจากเดิมให้มันสอดคล้องกับการส่งเสริมของดาวค่ะที่ต้องใช้ความกล้าทำในสิ่งที่ฉีกออกจากกรอบเดิมๆที่คุณคุ้นเคย เช่นว่ามีไอเดียนะคะเริ่มโปรเจกต์งานอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยคิดว่าจะทำมาก่อนหรือคุณมีวิธีการทำงานนะคะที่ไม่ต้องให้หัวหน้าเจ้านายสั่งค่ะแต่คุณก็มีงานส่งหรือมีผลงานออกมาให้ได้เห็น หรือนะคะบริษัทอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายรูปแบบการทำงานใหม่ๆจนคุณจะต้องลุกขึ้นมาปรับตัวอะไรบางอย่าง หรือมีโอกาสเข้ามาหาตัวคุณค่ะถูกชักชวนให้ได้ทำสิ่งที่ไม่คาดคิดว่าจะได้ทำและคุณก็ไม่กลัวนะคะกับความท้าทายที่เข้ามาแค่คุณจะต้องพิจารณาถึงความเสี่ยงด้วยค่ะแต่ละคนนะคะคุณจะเจอรูปแบบที่ไม่เหมือนกันแต่ว่าทิศทางที่เกี่ยวกับความเป็นภพปุตตะนี้นะคะจะเป็นเรื่องของการใช้ไอเดียค่ะหลายๆอย่างที่คุณคิดได้ในตอนนี้นะคะมันอาจจะเป็นสิ่งแปลกใหม่ประกอบกับความมีศิลปะศิลปินอยู่ในตัวใครที่อยู่ในสายงานวงการบันเทิงนะคะหรือว่าทำสื่อออนไลน์ทั้งที่อยู่เบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังมีโอกาสที่จะมีโดดมีความโดดเด่นนะคะช่วงนี้คุณพยายามทำผลงานออกมาให้ต่อเนื่องค่ะมันมีโอกาสที่จะมีผลลัพธ์ตามมาได้จากสิ่งที่คุณทำ หรืออย่างน้อยนะคะก็มีผู้ติดตามชอบในรูปแบบที่คุณเป็นลองมีรูปแบบคอนเทนต์ใหม่ๆที่ไม่เคยทำออกมาดูบ้าง หรือเจ้าของกิจการอาชีพอิสระนะคะเอาความแปลกใหม่ค่ะมาสร้างระบบหรือว่าสูตรสำเร็จบางอย่างอาจจะมีโปรโมชั่นนะคะหรือว่ามีสินค้าบริการอะไรใหม่ๆที่คู่แข่งของคุณไม่กล้าทำ อะไรที่มันดูไม่น่าจะ work แต่มันอาจจะ work ก็ได้สำหรับพวกคุณนะคะในจังหวะนี้ เน้นทำเรื่องของการสื่อสารการประชาสัมพันธ์ให้ดีค่ะส่วนใครที่ทำการค้าการขายคุณมีโอกาสที่จะได้ลูกค้ากลุ่มเป้าหมายใหม่ๆเข้ามาแค่ว่าอย่ายึดติดกับการทำอะไรรูปแบบเดิมๆค่ะคุณเอาหลักการที่ส่งเสริมนี้นะคะไปปรับใช้ให้เหมาะกับตัวเอง อีกทั้งนะคะภพปุตตะนี้ก็ยังหมายถึงความรักความสัมพันธ์ ดาวศุกร์นี่มีพลังแรงดึงดูดนะคะคุณมีโอกาสที่จะมีความสัมพันธ์ใหม่ๆเข้ามาค่ะโดยเฉพาะคนโสดส่วนที่ว่าคุณจะเปิดใจหรือไม่เปิดใจก็อีกเรื่องหนึ่งนะคะซึ่งมฤตยูนี้แหละค่ะที่จะทำให้คุณเจอใครบางคนแบบปุ๊บปั๊บฉับพลันได้ หรือไม่ก็ไปรู้สึกดีกับคนที่ไม่น่าจะรู้สึกดีด้วย อย่างที่บอกนะคะว่าทุกอย่างที่เข้ามาในช่วงนี้คุณต้องใช้สติพินิจพิเคราะห์ด้วยค่ะ มฤตยูถือว่าเป็นตัวแปรที่สำคัญส่วนคนที่มีคนรักคู่ครองอยู่แล้วถึงแม้ว่าดาวศุกร์จะไม่ใช่ตัวแทนของคู่ครองของคุณโดยตรงนะคะแต่ว่าเรื่องของความสัมพันธ์คุณอาจจะมีเรื่องที่ต้องรับมือร่วมกันอยู่เป็นทุนเดิมอยู่แล้วก็ได้ ดาวศุกร์ใช่ว่าจะทำให้ปัญหาของคุณหมดไปนะคะ แต่ว่าอาจจะทำให้คุณมีไอเดียที่จะรับมือค่ะ เช่นว่าหาสีสันแปลกใหม่ให้กับชีวิตคู่ดูบ้าง คิดถึงเรื่องของการมีสมาชิกใหม่ในครอบครัว เช่นว่าหาสัตว์เลี้ยงที่ชอบนะคะ มาดูแลร่วมกัน ทำให้บรรยากาศในบ้านเปลี่ยนไปได้ มีกิจกรรมได้ทำร่วมกันบ้าง หรือว่าหาโอกาสเดินทางท่องเที่ยวนะคะ ไปด้วยกัน และโดยเฉพาะนะคะ ลัคนามังกรที่เป็นผู้หลักผู้ใหญ่มีลูกมีหลานแล้ว จังหวะนี้คุณมีโอกาสที่จะได้สมาชิกใหม่ในครอบครัวค่ะ มีโอกาสได้ลูกสะใภ้ลูกเขยตรงนี้ก็เป็นไปได้นะคะ โดยรวมของตำแหน่งนี้นะคะ ก็เหมือนเป็นการเปิดประสบการณ์ใหม่ๆค่ะ ก็น่าที่จะมีหลายๆคนนะคะ อาจจะไม่ใช่ทั้งหมดที่คุณจะรับรู้ถึงประสบการณ์ใหม่นี้ได้ เป็นเรื่องของการเดินทางเก็บเกี่ยวประสบการณ์ก็ได้เหมือนกันค่ะ บางคนถูกส่งตัวไปเรียนรู้ไปดูงานใหม่ๆนะคะ ทำให้คุณมีมีเครือข่ายคนรู้จักเข้ามาในรูปแบบของการทำงาน ความเป็นภพปุตตะนี้นะคะ เป็นความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างจะฉาบฉวยค่ะ เหมือนว่าเป็นสิ่งที่เข้ามาให้ได้ทำแค่ช่วงสั้นๆ เช่นว่าถ้ามีอาชีพพิเศษอาชีพเสริม หรือว่ามีงานเพิ่มเข้ามานะคะ ก็จะได้ทำแค่ช่วงระยะเวลาหนึ่งเท่านั้น ความสัมพันธ์ก็เช่นกันนะคะ ตรงนี้ไม่ได้บ่งบอกถึงความสัมพันธ์ระยะยาวค่ะ อาจจะเป็นแค่ความพอใจแค่ช่วงสั้นๆ ฉะนั้นนะคะ คุณอย่าเพิ่งรีบด่วนสรุปใครเร็วจนเกินไป เหมาะที่จะเป็นจุดเริ่มต้นของการเรียนรู้นะคะ ที่ต้องอาศัยระยะเวลาดูกันอีกสักระยะหนึ่ง อีกทั้งนะคะ บางคนเริ่มมองหาทักษะความรู้อะไรใหม่ๆให้กับตนเองค่ะ สำหรับพวกคุณนะคะ นี่คือช่วงเวลาของการริเริ่มสิ่งใหม่ๆ การปูรากฐานค่ะ ที่ยังไม่สามารถที่จะไปเร่งเอาผลสำเร็จได้นะคะ ถ้าเป็นนักวิ่งนะคะ ก็เหมือนเพิ่งจะถูกปล่อยตัวออกจากจุดสตาร์ทเองค่ะ ยังมีโอกาสที่คุณจะได้เห็นอุปสรรคที่อยู่เบื้องหน้าที่รออยู่ แต่ว่าด้วยความที่เป็นเกษตรของดาวนะคะ ถือว่าเป็นจุดตั้งต้นที่ดีค่ะ ที่คุณควรจะลุกขึ้นมาทำสิ่งใหม่ๆกันในช่วงนี้ อีกทั้งนะคะ ก็ยังหมายถึงเกณฑ์แห่งโชคลาภที่ไม่คาดคิดค่ะ เพราะว่าทั้งพระราหูนะคะ เป็นดาวเจ้าเรือนการเงินของคุณก็เป็นเกษตร ดาวศุกร์ที่เกี่ยวกับการเสี่ยงโชคการลงทุนก็เป็นเกษตร ในบรรดาพวกคุณนะคะ ย่อมที่จะต้องมีผู้โชคดีจากเรื่องของการเสี่ยงโชคอยู่แน่นอนค่ะ ในเดือนกรกฎาคมนะคะ ก็ลองเปิดดวงเสี่ยงโชคกันไว้หน่อยค่ะ แต่ว่าตรงนี้ก็ขึ้นอยู่กับระดับวาสนาของแต่ละคนนะคะ คุณอย่าลืมว่าเราไม่สามารถเป็นผู้โชคดีกันได้หมด หรือนะคะ บางคนคุณได้ลาภผลจากรางวัลได้ลาภผลจากการทำงานค่ะ การได้กินของอร่อยนะคะ มีลาภปากตรงนี้ก็เป็นไปได้ แต่ก็มีจุดเตือนอย่างหนึ่งค่ะ มฤตยูนะคะ เขาจะทำสิ่งที่เข้ามาให้มีความพลิกผันได้ ทั้งในด้านที่เป็นบวกและลบ คุณต้องพิจารณาถึงหลักความเป็นจริงด้วย อย่าให้ความโลภมาครอบงำนะคะ หรือถ้าจะต้องใช้ความกล้าก็ต้องกล้าอย่างมีสติ และที่สำคัญนะคะ ตำแหน่งนี้ของดาวศุกร์ก็ยังมีองศาที่ส่งกำลังถึงลัคนามังกรต่อเนื่อง แต่ว่าจะดีกว่าช่วงก่อนหน้านี้ค่ะ เพราะว่าดาวจะมีกำลังที่ดีที่สุดก็ตอนที่อยู่ในตำแหน่งของตัวเอง จะให้ผลนะคะ ให้พลังของการเกื้อหนุน โดยเฉพาะกับพวกคุณโดยตรง อะไรที่ว่าจะทำนะคะ ว่าจะเริ่มแต่ว่าโอกาสไม่อำนวย จังหวะนี้คุณมีโอกาสได้ทำเป็นรูปธรรมจับต้องได้เป็นชิ้นเป็นอันมากขึ้น เหมาะที่จะสร้างตัวตนนะคะ สำหรับคนที่สนใจ หรือว่าทำให้คนนะคะเข้าถึงตัวตนของคุณให้ได้มากที่สุด แนะนำนะคะให้ไปขับเคลื่อนเรื่องของการสื่อสาร การนำเสนอผลงาน การเจรจาต่อรองค่ะ ถ้าคุณมีลูกหนี้ก็ลองไปติดตามถามไถ่ดู หรือนะคะหาช่องทางให้คนเข้าถึงรับรู้สิ่งที่คุณทำให้ได้มากที่สุด ใช้ความกล้านะคะในการเปลี่ยนตัวตนจากคุณของคุณจากภายในค่ะ และเดี๋ยวคุณจะเห็นผลลัพธ์จากภายนอกเอง มฤตยูนะคะจะสร้างเหตุให้หักเหในแง่มุมได้หลายอย่าง คุณต้องลองทำสักอย่างหนึ่งก่อนนะคะ แล้วคุณถึงจะเห็นภาพ เขาอาจจะดึงดูดโอกาสเข้ามาเหนือความคาดหมายของคุณก็ได้ หรือแค่มีผลกับอารมณ์ความรู้สึกที่อยากให้คุณเปลี่ยน อยากลองออกจากสภาพแวดล้อมเดิมๆก็เป็นไปได้เช่นกัน และสิ่งที่สอดคล้องกันอีกอย่างหนึ่งก็คือนะคะ ผลกระทบที่มีต่อดาวเสาร์ดาวประจำราศีของคุณนี่แหละค่ะ ถือว่าอยู่ในองศาหรือว่ามุมสัมพันธ์ที่ส่งเสริมพลังงานของความเป็นเหตุและผลนะคะ นอกเหนือจากที่ตีความไปแล้ว ตรงนี้นะคะส่งเสริมในเรื่องของการติดต่อการประสานงาน ถึงแม้ว่าตอนนี้นะคะ ดาวประจำราศีของคุณจะอยู่ในสถานะที่มีโคที่มีการโคจรที่ช้าลงค่ะ ถือว่าดาวศุกร์เข้ามานะคะ เป็นตัวช่วยส่งกำลังเสริมให้ อย่างพอที่จะเห็นความคืบหน้าของสิ่งต่างๆได้ค่ะ ทั้งเรื่องของการติดต่อการประสานงานหรือว่าการเรียนรู้ จะทำอย่างมีระบบแบบแผนค่ะ คิดอะไรก็จะคิดได้อย่างลึกซึ้งเหมือนกัน แต่ก็ต้องบอกก่อนนะคะว่าถ้าจะทำอะไรร่วมกับผู้อื่นก็อาจจะต้องทำใจเผื่อไว้สักนิดนึงค่ะ เพราะก็จะมีบางสถานะนะคะที่พร้อมจะทำเรื่องง่ายให้เป็นเรื่องยากอยู่ ด้วยพลังของดาวคู่ศัตรูก็ยังมีอยู่นะคะสำหรับศุกร์กับเสาร์ พลังของดาวเหมือนกับว่าคุณจะต้องผลักดันทำเรื่องอย่างใดอย่างหนึ่งก่อนค่ะ แล้วมันจะมีผลกระทบไปกับอีกเรื่องหนึ่งไปเองโดยปริยาย เช่นนะคะ อยากพูดในสิ่งที่ไม่เคยพูดมาก่อนกับคนรอบข้าง หรืออยากจะเสนอแนะอะไรใหม่ๆในที่ประชุมนะคะ เพราะว่าอดทนกับรูปแบบเดิมๆมานานแล้ว แต่ก็ต้องดูด้วยนะคะว่ามันจะต้องเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม อีกทั้งนะคะ ด้วยความเป็นดาวเสาร์ของคุณ คุณย่อมที่จะต้องมีความยึดมั่นถือมั่นเป็นพื้นฐานเป็นทุนเดิมอยู่แล้ว คุณลองเอาความรู้ประสบการณ์เก่าๆที่มีนะคะ มานำเสนอในรูปแบบใหม่ๆดูบ้างค่ะ คุณไม่จำเป็นจะต้องเปลี่ยนตัวเองนะคะ แค่หามุมมองใหม่ๆที่แตกต่างไปจากเดิม วิธีการเรียนรู้ก็เช่นกันค่ะ ลองหาวิธีการเรียนรู้อะไรใหม่ๆ หรือว่าเป็นความรู้ที่ฉีกกฎความสนใจเก่าๆของคุณดูบ้าง เช่นนะคะ จากที่ไม่เคยถนัดเรื่องของเทคโนโลยี ก็ลองเปิดใจศึกษาดูค่ะ เพราะว่าดาวศุกร์สามารถทำให้คุณเปลี่ยนแปลงอะไรบางอย่างที่คนรอบข้างสามารถสังเกตเห็นได้ เป็นเรื่องของภาพลักษณ์ก็ได้นะคะ ที่เหมือนกับว่าคุณจะหันมาพิถีพิถันกับตัวเองมากขึ้น หรือบทบาทในการเข้ากลุ่มเข้าสังคมของคุณเปลี่ยนไป ซึ่งคุณอาจจะนึกไม่ถึงนะคะ ว่าไอเดียเล็กๆน้อยๆที่ดูแปลกๆไปของคุณในเดือนนี้ มันอาจจะกลายเป็นจุดตั้งต้นของสิ่งที่เปลี่ยนคุณในอนาคตก็ได้ คุณแค่ต้องใช้คุณสมบัติสองอย่างนะคะ ที่จะต้องทำไปพร้อมๆกันก็คือ กล้าหาญอย่างมีวินัยค่ะ และถ้าคุณฟังมาถึงนาทีนี้นะคะ ก็น่าที่จะเห็นสินค้าที่นำเสนออยู่เป็นระยะ สินค้าที่คุณเห็นมาจากร้านค้าใน Shopee กันนะคะ แต่ละคลิปแต่ละช่องเขาก็จะมีส่วนร่วมในการนำเสนอสินค้าค่ะ ตรงนี้ก็เพื่อเป็นการสนับสนุนระบบ YouTube นะคะ ที่ทำให้เราได้มาเจอกัน และสินค้าที่เราจะนำเสนอในคลิปนี้ก็เป็นสินค้าที่เราใช้จริงอีกเช่นเคยค่ะ นั่นก็คือการทำเครื่องฟอกอากาศเองนะคะ แบบประหยัดค่ะ อุปกรณ์มีแค่สามอย่าง และข้อดีนะคะ ก็ที่เห็นอย่างแรกเลยก็คือ ช่วยยืดอายุการทำงานของเครื่องปรับอากาศ ทำให้เย็นได้นานขึ้นค่ะ แล้วก็ยืดเวลาในการล้างแอร์ได้ระยะหนึ่ง เราใช้พัดลมดูดอากาศแบบติดผนังนะคะ ยี่ห้อมิตซูบิชิ ขนาด แปด นิ้วนะคะ รุ่นนี้ พอดีกับขนาดของไส้กรองอากาศเลยค่ะ ไส้กรองนะคะ คุณก็เลือกให้มีคุณสมบัติที่ป้องกันสิ่งแปลกปลอมในอากาศด้วยระดับหนึ่ง แล้วก็มีแผ่นกรองชั้นนอกอีกต่างหากนะคะ ประกอบง่ายๆเลยค่ะ ก็จะออกมาเป็นรูปที่คุณเห็น อุปกรณ์ที่เราใช้อยู่นะคะ แค่สามสิ่งนี้ก็ทำให้คุณได้เครื่องฟอกอากาศนะคะ ราคาย่อมเยา ฝากไว้นะคะ เผื่อใครสนใจ ขอบคุณค่ะ และความเชื่อมโยงต่อไปนะคะ ของดาวศุกร์ก็จะไปอยู่ที่ภพปัตตนิค่ะ เป็นตำแหน่งของผู้คนนะคะ ทุกสถานะที่มีส่วนได้ส่วนเสียในชีวิตคุณ ไม่ว่าจะเป็นคู่ครองคนรักคู่หุ้นส่วน พ่อแม่หัวหน้าเจ้านาย หรือคนที่จ้างงานคุณ ตรงนี้จะขึ้นอยู่กับช่วงวัยอายุแล้วก็สถานะของพวกคุณแต่ละคนด้วย เอาหลักเกณฑ์นี้ไปปรับใช้นะคะ มีพระเกศแล้วก็ดาวพุธนะคะ ที่กำลังโคจรผิดปกติค่ะ เรียกว่าพักองศา คุณสามารถเอาหลักเกณฑ์นี้ไปปรับใช้ได้กับทุกเรื่องนะคะ ที่มีบุคคลอื่นเข้ามาเกี่ยวข้อง เรื่องของความสัมพันธ์นะคะ ช่วงนี้มีโอกาสที่จะใช้อารมณ์ความรู้สึกมากกว่าเหตุผลได้อยู่เหมือนกัน อาจทำให้คุณคิดถึงนะคะ ห่วงหา หรือว่ามีแรงดึงดูดกับใครบางคนค่ะ เช่นว่าคิดถึงคนที่เลิกลากันไปแล้ว หรือว่าเป็นความสัมพันธ์ที่มีระยะห่าง ทั้งที่โหยหากันหรือว่าต้องห่างกันเพราะว่ามีเหตุจำเป็น หรือทำให้คุณนะคะ หวนทบทวนความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่ตอนนี้ก็ได้ อยู่ในช่วงของการดึงจังหวะค่ะ คิดทบทวน หรือว่ากำลังรับมืออะไรบางอย่างร่วมกัน อาจจะมีฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งพูดเรื่องเก่าๆนะคะ ที่จบไปแล้วก็ได้ หรือว่าคุณกลับไปคุยกับคนรักเก่าๆ มีการพูดคุยปรับความเข้าใจกันก็ได้สำหรับบางคู่ อีกทั้งนะคะ คุณมีโอกาสเข้าใจผิดกันในเรื่องของการสื่อสารสำหรับบางคนค่ะ เช่นว่าต้องการจะสื่อสารอย่างหนึ่ง แต่ว่าอีกฝ่ายหนึ่งก็กลับเข้าใจไปอีกอย่างหนึ่ง เพราะว่าจะมีบางแง่มุมที่คุณจะต้องระวังเรื่องของการสื่อสารด้วยอยู่เหมือนกันนะคะ โดยเฉพาะเรื่องของความสัมพันธ์ อีกทั้งยังหมายถึงการแอบชอบค่ะ แอบมีใจ สิ่งที่ไม่สามารถแสดงออกได้ อีกทั้งฝ่ายตรงข้ามของคุณเขาก็อาจจะมีเรื่องบางอย่างที่อยู่ในใจที่ไม่เปิดเผย เรื่องของความสัมพันธ์นะคะในช่วงนี้ค่อนข้างที่จะมีอารมณ์ที่ซับซ้อนค่ะ บางความสัมพันธ์คุณอาจจะรู้สึกไม่แน่ใจในตัวเองด้วยซ้ำ หรือไม่เข้าใจอีกฝ่ายหนึ่งนะคะว่าจะเอายังไงกับความสัมพันธ์ที่เป็นอยู่นี้ แนะนำว่านะคะ ควรหยุดคิดแล้วก็ฟังเสียงของหัวใจตัวเองให้มากค่ะ อย่าเพิ่งที่จะไปผลีผลามตัดสินใจอะไรในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีปัญหา จะว่าไปนะคะ ตอนนี้เหมือนกับว่ามีหมอกบางๆนะคะ อย่างพระเกศที่ทำให้คุณอาจจะไม่ได้เห็นในสิ่งที่มันเป็นไปได้อย่างแท้จริงนัก มองว่านะคะ น่าจะเป็นจังหวะที่ทำให้คุณได้สะสางอะไรบางอย่างที่เกี่ยวกับความสัมพันธ์ได้ค่ะ แต่อาจจะยังไม่ถึงขั้นที่จะได้ข้อสรุปที่ชัดเจน และอย่างหนึ่งนะคะ ที่คนเรามักที่จะมองข้ามกัน คือการที่เรากล้าที่จะปล่อยนะคะ บางสิ่งบางอย่างไป แต่มันอาจจะนำมาซึ่งความสุขที่แท้จริงมากกว่าก็ได้ ความสุขไม่ใช่การที่เราจะต้องได้รับจากใครนะคะ แค่เรารักตัวเราเองให้เป็น รักตัวเองให้มากพอ ความสุขมันก็จะเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเรานี้แหละค่ะ และบทสรุปของคลิปนี้นะคะ แสงสว่างที่ปลายอุโมงค์ของลัคนาราศีมังกรก็คือ แสงที่เกิดจากใจของพวกคุณเองนี่แหละค่ะ ไม่ใช่แสงที่ส่องมาจากใคร ไม่ได้มาจากการรอคอยนะคะ แต่ว่าเกิดจากการยอมเปลี่ยน การยอมเป็นตัวของตัวเอง และยอมให้สิ่งใหม่ในหัวใจของคุณได้ทำงานดูบ้าง ถึงแม้ว่าทางข้างหน้านะคะ มันยังไม่ได้ชัดเจนนัก แต่มันจะสว่างกว่าเส้นทางเก่าๆที่ผ่านมาของคุณแน่นอน แสงที่ปลายอุโมงค์ของพวกคุณนะคะ จึงไม่ใช่ทางรอดค่ะ แต่มันคือทางเลือก บางครั้งนะคะ แสงสว่างที่เราตามหาไม่ได้อยู่ที่ปลายทางเสมอไปค่ะ แต่มันอยู่ในทุกย่างก้าวค่ะ ที่เรากล้ายืนอยู่กับความรู้สึกของตัวเราเอง อยู่ในทุกครั้งนะคะ ที่ใจของเรายอมรับว่าสิ่งเก่ามันอาจจะไม่ได้เหมาะกับเราอีกต่อไปแล้วก็ได้ในวันนี้ เดือนนี้นะคะ เป็นอีกหนึ่งเดือนที่มันอาจจะไม่ได้เรียบง่ายค่ะ แต่มีความโชคดีบางอย่างแฝงอยู่ เป็นแสงที่สว่างขึ้นจากข้างในพวกคุณนะคะ จากการกล้าปล่อยมือในสิ่งที่ไม่ใช่ และเลือกทำในสิ่งที่ตรงกับหัวใจของตัวเองให้ได้มากที่สุด ทำให้คุณเชื่อกันนะคะว่า ความสุขของพวกเราทุกคนไม่จำเป็นต้องให้ใครมาหยิบยื่นค่ะ เพราะพวกเราสามารถที่จะเป็นแสงให้กับตัวเองได้ เป็นกำลังใจให้พวกคุณทุกคนเหมือนเดิมนะคะ ลัคนาราศีมังกร และก็เช่นเคยค่ะ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับพวกคุณได้บ้างไม่มากก็น้อย ขอบคุณสำหรับการรับชมมาถึงนาทีนี้ แล้วก็ทุกๆการกดที่เป็นการสนับสนุนช่องกันมาตลอดนะคะ ไม่ว่าจะเป็นการกดถูกใจ กดติดตาม หรือว่าข้อความทักทายกัน ขอบคุณมากๆเลยค่ะ และพบกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ สวัสดีค่ะ